ครับมาเข้าอีกด้านหนึ่งแล้วก็มาตัดกิ่งซึ่งอยู่ตรงนี้ออกนะครับ
กิ่งรักแร้
อ่า กิ่งหนึ่งครับ ครับแล้วก็มาเข้าลวดอีกกิ่งนี้นะครับ อ่า
กิ่งเลือกเด็ก
อ่าแล้วก็ตัดกิ่งนี้เขาเรียกว่ากิ่งรักแร้อ่าตัดกิ่งรักแร้ออกนะครับ เพราะว่า เราต้องให้เป็นออกด้านข้าง ซ้ายขวา
กันบวม
อ่ากันบวมนะครับอ่ากิ่งรักแร้เนี่ยเราต้องตัดออกครับ แล้วก็อ้อม ก็มา อ่ากะประมาณว่าลวดพอเหมาะที่จะเข้าอีกด้านกิ่งหนึ่งเราก็เข้าเข้าอีกกิ่งหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นกิ่งนี้นะครับอ่า นี่แหละฮะเข้าไปเรื่อยๆอ่ะก็ตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปด้วยนะครับแล้วก็ พันเข้าลวดมาอีกนะครับ อ่าอย่างนี้แล้วก็มาพันนิดหน่อยแต่ก่อนอื่นเราก็ตัดกิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ตัดออกด้วยนะครับอ่าแล้วก็เข้าลวดไปนะครับ ครับก็มาเข้าลวดด้านนี้อีกนะครับกิ่งนี้เข้ายาวมาเลยนะครับอ่าอ่าเนี่ย อ่าเข้ามาตามนี้เลยครับ อ่า ครับก็ถือเป็นศิลปะเป็นความสวยงามนะครับแล้วก็ ที่ ทำในรูปแบบที่ เข้าลวดมาแล้วก็ย้ายนะเปลี่ยนทิศทางนะครับ อ่า